และนี่คือ challenge ซ่อนหาสุดมัน สาวๆต้องพยายามซ่อนตัวจากคุณย่า และที่สำคัญ พวกเธอต้องคิดหาวิธีต่างๆเพื่อซ่อนตัว พวกเธอจะทำได้ไหม และคุณย่าต้องใช้สมาธิอย่างมากในการค้นหาหลานสาวของเธอ
Okay.
และงานนี้มันต้องสนุกมากแน่นอน เพราะงั้น เราจะเริ่ม challenge กันแล้วไปดูกันเลย นิโคลจะไปซ่อนที่ไหนดีอะ
Oh my god.
ไม่รู้ดิทำยังไงต้องคิดอะไรสักอย่าง ฉันคืออะไรไม่ออกเลยถ้าท้องว่างอะโอ้บริตนี่ เธอทำอะไรอะหยุดกินขนมนะเราต้องซ่อนตัวเร็วเข้า เธอก็ได้ก็ได้
No.
ตรงนี้ไม่ได้อะนี่ก็ไม่ได้โอ้ในเตาอบ แต่ว่าไม่มีที่พอ ไหนนั่นไก่เหรอ นิโคลฉันจะกิน โอ้กลิ่นหอมจังเลย โอ้ไอเดียฉันจะห่อตัวเองในกระดาษฟอยล์
All right, all right, all right.
ฉันนี่คิดอะไรเจ๋งๆทั้งนั้นเลย ใช่แล้วแบบนี้แหละ อะไรบริตนี่เธอทำตัวเองเป็นไก่ตัวใหญ่เหรอโอ้โหไอเดียดีมากเลย
Awesome!
เก่งมากเก่งมากเฮ้ยฉันลืมไปเลยฉันจะซ่อนที่ไหนดี ใช่แล้วตู้เย็นมีที่ว่างเยอะอ๋อไม่อ่ะไม่น่าจะเข้าได้โอ้แต่งั้นจะลองดู โอ้ยไม่มันเล็กเกินไปอ่ะมันไม่ใช่ เข้าไม่ได้ไม่ได้เลยสักนิดนะ
Okay.
ฉันต้องการอะไรปลุกใจ ฉันจะดื่มสไปรท์ นึกอะไรดีๆออกแล้ว นี่มันยอดเยี่ยมมาก ฉันต้องการเทป เอาล่ะ ปิดตู้เย็นก่อน ทีนี้ฉันจะติดตัวเองกับบนเพดานสีเขียว ยาคงเดาไม่ออกด้วยซ้ำว่าฉันจะอยู่บนนั้นนะ ปีนขึ้นไปก่อน นี่เขาเป็นยังไงบ้าง หาที่ซ่อนเจอยัง โอ้โห ใช่แล้ว ฉันติดตัวเองกับเพดาน เป็นความคิดที่ดีมาก แค่ต้องการเทปเยอะๆ เจ๋ง คุณย่าวิ่งมาแล้ว ไหนไหนหลานสาวของย่าอยู่ไหนกัน ไม่เห็นใครเลย โอ้ใช่แล้วพวกเธอซ่อนอยู่ในตู้เย็นแน่ๆ ไม่มีใครอยู่ แต่มีคนดื่มสไปรท์ไปกระป๋องหนึ่ง เข้าใจแล้วพวกเธอต้องอยู่ที่ไหนสักที่แน่ๆ ในนี้ใช่ไหม ไม่มี แล้วถ้าในตู้นี้ล่ะ ไม่มีเหมือนกัน พวกนั้นหายไปไหนนะ ไม่น่าจะมีที่ซ่อนเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรไก่ตัวใหญ่ๆนี่มันอะไรกันเนี่ย ต้องมีใครอยู่ข้างในแน่ๆไม่เห็นคุณย่าเลยเธออยู่ไหนอะ
All right, all right.
งั้นต้องใช้มีดใหญ่ๆย่าจะหั่นไก่ตัวนี้เป็นชิ้นเล็กๆเสียงไม่เหรอกลัว และย่ายังมีจานมาจัดโต๊ะด้วย ทีนี้เราจะอุ่นไก่กันสักหน่อย โอ้ไม่นะอย่ากินหนูคุณย่าหนูไม่อร่อยหรอกไม่ อย่ากินหนู คุณย่าอยู่นี่เหรอ อยู่ตรงนี้เลยนะย่าจะไปหาพี่สาวของเธอโอ้นี่มันอะไรเนี่ยมีแมลงวันบินเข้ามาเราต้องกำจัดมัน จะไปไหนย่าจะตบให้แบนเลย เฮ้ยแมลงวันเกาะจมูกออกไปนะออกไปนะ จักรจีจักรจีจะจามแล้ว เสียงมาจากไหนอ๋อนิโคลเธออยู่บนเพดาน ย่าเจอเธอแล้วต้องใช้ไม้ตีแมลงวัน อ๋อคุณย่าตีแรงจังเจ็บมากเลยนะ คิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่เนี่ย หนีแล้ว
All right.
พวกเธอนี้ไปไหนไม่ได้ไกลหรอก เอาละย่าจะจัดการพวกเธอ วิ่งไปแล้ว นิโคลตามฉันมาเราต้องซ่อนตัวที่ไหนอะห้องน้ำมีที่ตั้งหลายที่ ดูเหมือนเราจะสลัดคุณย่าได้แล้วถ้าเรามีเวลาไม่เยอะโอ้ไอเดียฉันจะซ่อนอยู่ในโถส้วม ลองเข้าไปข้างในกันเถอะ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย โอเคงั้นฉันต้องหาที่อื่น ใช่แล้วซ่อนอาบน้ำ
Oh, really?
คิดได้ดีนะแต่ว่าหวีไม่ช่วยอะไรฉันเลยอ่ะฉันนึกออกแล้วที่ฉันอาจมีบางอย่างที่ฉันต้องการก็ได้ โอ้ กระดาษชำระนี่นะ มันจะช่วยได้ไหม
No.
หรือไม่อ่ะ ไม่เอานะฉันจะเอามาห่อไว้ก่อนแล้วกันมันไม่ยากหรอก ฉันชอบร้องเพลงในห้องน้ำเพราะมันเพราะดีเฮ้ยแอบดูฉันในห้องน้ำทำไมอะไปให้พ้นเลย ฉันร้องเพลงอยู่แท้ๆฉันมีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำต้องหาที่ซ่อนโอ้บริตนี่เธอทำอะไรอะเธอจะเป็นมัมมี่เหรอฉันยังเห็นเธออยู่เลยนะ เดี๋ยวฉันช่วยเอากระดาษชำระออกให้ เฮ้ยฉันเวียนหัวล้มแล้ว ขอโทษไม่ได้ตั้งใจอะ โอเคกระดาษชำระเป็นไอเดียที่แย่มาก โอ้ตะกร้าผ้านี่สิดีกว่าใช่แล้วนิโคลมานี่หน่อย ดูสิว่าฉันคิดอะไรได้ เอาผ้าออกจากตะกร้าให้หน่อยดิ เอาล่ะ แล้วกันนะ นิโคลถือไว้นะ ใช่แล้ว นั่นแหละทีนี้ฉันจะเข้าไปข้างใน นิโคลเอาผ้ามาวางทับให้หน่อย
Oh, yeah.
อ๋อเขายังชั่ว ไม่เลวเลยไม่เห็นเธอแล้วอะทำได้ดีมากขอบคุณ ฉันจะซ่อนที่ไหนดีอะไม่รู้เลยโอ้ไอเดียเราแขวนผ้ามีผ้าเช็ดตัวสีเขียวเหมือนกับเสื้อผ้าของฉันเลย แล้วก็มีรองเท้าแตะสีเขียวอยู่ที่พื้นพอดีเข้ากับฉันเป๊ะ งั้นก็ใส่รองเท้าแล้วก็ผ้าเช็ดตัวมาห่อ เรียบร้อยโอ้อย่าเห็นสาวๆวิ่งเข้ามาในห้องน้ำพวกเธอต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆอ๋อในเครื่องซักผ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วอ๋ออย่านึกออกแล้วในโถส้วม ใครแอบอยู่ในนี้แน่ๆใครอยู่นะไม่มีใคร มีที่หนึ่งโซนอาบน้ำ ไม่มีใครอีกแล้ว เอาล่ะไปไหนกันนะ ย่าค้นทั่วห้องน้ำแล้วนั่นเนี่ย โอ้ทำไมผ้าเช็ดตัวถึงพูดได้ใครอยู่ในนี้ ฮ่านั่นไงนิโคลสวัสดีค่ะคุณย่าสบายดีไหม ย่าจะลงโทษเธอแต่ก่อนอื่น ย่าต้องหาน้องสาวของเธอให้เจอ เธอไปซ่อนอยู่ที่ไหน ย่ามองหาทุกที่แล้ว เธอไม่สามารถหายตัวไปเฉยๆหรอกแต่ว่าผ้าสกปรกเยอะมากเราต้องซักมัน ใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้าไม่ได้ซักผ้ามาตั้งนานแล้วใช่ไหมเนี่ย ในนี้มีเสื้อผ้ามากมายย่าต้องซักให้หมดเลย
Oh my god. Ay, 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 ay.
โอ้ยอะไรกันเนี่ย นี่ค่ะ ลืมรองเท้าค่ะคุณย่า อะไรนะ ใครพูดกับย่าอ๋อนั่นไง ย่าจะจับเธอ หยุดเลยนะ จะวิ่งไปไหนกัน โอ้ยพวกตัวแสบ หยุดเลยย่าจะจับให้ได้โอ้ย ก่อนอื่นต้องซักผ้าก่อนแล้วค่อยไปตามหลานๆ โอ้ย พ่อยังชั่ว เฮ้ยหนีรอดแล้วรอดมาอย่างหวุดหวิดเราอยู่ในห้องเรานิโคลหาที่ซ่อนแล้ว ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้วเรามีของมากมายในห้องของเราฉันเจอกล้องบนชั้นวางพูดว่าชีสสิ <laughs> สุดยอดเลยอะ อ๋อดูสิแล้วมีอะไรอีกเครื่องเล่นเพลงมาเต้นกันหน่อยดีกว่า สนุกจัง ฮะนิโคลเธอเต้นตลกจังเลย ช่างเถอะฉันต้องหาที่ซ่อนก่อนโอ้ตู้เสื้อผ้ามาดูว่าอะไรข้างในฮะ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเหรอบริตนี่ฮะนิโคลเธอยัดของทั้งหมดเข้าในตู้เสื้อผ้าแล้วใช่ไหมอะ ทั้งหมดถล่มใส่ฉันหมดเลย ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอนิโคลดูนะเธอต้องกลัวแน่ๆนิโคลฮะอะไรอะ เฮ้ยให้ตายฉันนึกว่าปีศาจจากตู้เสื้อผ้า
Okay.
อ๋อก็ได้
All right, all
ฉันนึกออกแล้วว่าจะซ่อนที่ไหนใช่แล้วฉันสามารถซ่อนใต้ผ้าห่มได้
Nice.
เอาของเก็บในตู้เสื้อผ้าก่อนซ่อนที่ไหนดีนะ นิโคลเธอซ่อนในผ้าห่มเหรอ แต่เธอดันลืมรองเท้าผ้าใบของเธอนะ มันโผล่ออกมาแล้ว เธอต้องซ่อนด้วยบริตนี่เธอเจอฉันได้ไงอะ ฉันเห็นรองเท้าของเธอไง เฮ้ย ผลักฉันทำไมเนี่ย โอ้ใช่แล้วฉันเจอที่ซ่อนแล้ว และนี่ก็คือเก้าอี้ beanbag สีชมพูฉันจะเข้าไปข้างใน และย่าต้องหาฉันไม่เจอในนี้แน่ๆในนี้มีที่ว่างเยอะมากแค่ต้องเงียบๆเท่านั้น ยังไม่สายเกินไปที่จัดปาร์ตี้น้ำชาโอ้คุณย่ากำลังมา แต่ฉันคิดไม่ออกเลยว่าจะซ่อนที่ไหนอะ อ๋อฉันมีไอเดียแล้ว มีลูกโป่งสีเขียวมากมายในห้องของเราฉันจะซ่อนในนั้น ไม่มีใครหาฉันเจอในนี้แน่ๆฮะ พวกเธอวิ่งเข้ามาในห้องของตัวเองแน่ๆ
Yes.
ทีนี้มีที่ซ่อนมากมาย พวกเขาต้องอยู่ในตู้เสื้อผ้าแง่ๆ ไม่มีใครแปลกจัง งั้นจะไปซ่อนที่ไหนกันนะ ต้องหาให้เจอเดี๋ยวนี้ใต้เตียงเหรอ ไม่มีมีแต่ฝุ่นเท่านั้น ต้องคิดที่ไหนที่ไหน อ้อ
Okay.
เจอที่นั่งพักพอดี
Oh my god.
What?
ไม่นะย่ากำลังนั่งทับฉันนะไม่ไม่ไม่ นั่นอะไรกันนะเก้าอี้ผลักย่าได้ยังไงนั่นไงบริตนี่
Okay.
ย่ารู้อยู่แล้วว่าเธออยู่ที่นี่สาวน้อยเธอถูกกักบริเวณ แล้วพี่สาวของเธออยู่ไหน
No! All right.
เสียงมาจากลูกโป่งแน่ๆเลยไหนมาดูกันเจอแล้ว นิโคลนั่นเธอนั่นเองไม่ไม่ใช่หนูนะย่าผิดแล้วเราเข้าอย่ามัวนั่งวิ่งแล้ว ลูกโป่งมาจากไหนมากมาย พวกนั้นวิ่งหนีไปอีกแล้ว ย่าจะไม่ยอมปล่อยพวกเธอนี่ไปหรอก ลูกโป่งบ้า เฮ้ยหนีมาได้แล้วฉันเหนื่อยกับการวิ่งแล้วอะทีนี้มีที่ซ่อนอะไรบ้างไหมอะโอ้วิกของคุณย่าต้องลองเล่นสักหน่อย ชอบผมทรงใหม่ของฉันไหมฮ่าตอนนี้ฉันดูเหมือนคุณย่าเป๊ะเลยคุณย่าคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา โทรหาเพื่อนคุณย่าดีกว่า โอ้หวัดดีจ้าหวัดดีฮ่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> สนุกจังบริตนี่เธอทำอะไรอะเราต้องหาที่ซ่อนนะไม่ใช่โทรศัพท์ นึกออกยังจะซ่อนที่ไหนอะเธอพูดถูกฉันอินไปหน่อยเอาล่ะซ่อนที่ไหนดีนะ อ๋อ ใช่ฉันมีลิปสติกฮ่านั่นไง นี่ไง มันสีเดียวกับผนังห้องนี้เลยอะ ฉันก็เลยจะทาตัวให้ทั่วเลย และฉันจะกลมกลืนกับผนัง ฮะ เรียบร้อย แล้วก็น่าเอ้ามันหมดแล้วอะ ให้ตายเธอทำยังไงดีอะฉันต้องซ่อนนะโอ้ไอเดียฉันจะซ่อนอยู่หลังภาพวาดสำเร็จ เฮ้ยบริตนี่อยู่ไหนอะบริตนี่ บริตนี่ เธอจะตะโกนอะไรนักหนาฉันอยู่ตรงนี้ โอ้โห อย่างกับเธอล่องหนได้ แล้วฉันทำยังไงดีอะจริงด้วยฉันสามารถซ่อนตัวอยู่หลังผ้าม่านได้มันเป็นสีแดง คุณย่าหาไม่เจอแน่ๆ ไอเดียดีมากเลยใช่ไหม ทำไมจะไม่ล่ะ รองเท้าของฉันโผล่มาอีกแล้ว แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องซ่อนที่ไหนฉันหมดไอเดียแล้วทำยังไงดี งั้น ใต้พรมเหรอหรืออาจจะหลังโซฟา เร็วเข้าเร็วเข้า ฉันจะค่อยๆลอดเข้าไป สำเร็จเอ้ย โอ้ฉันอยู่ในต้นไม้ของย่า
Oh.
แต่ในนี้ฉันก็ล่องหนได้เหมือนกันแค่ต้องติดใบไม้ที่ตัวก่อน ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันจะเหมือนต้นไม้จริงๆ เท่านี้ก็เรียบร้อย เสร็จแล้ว ไม่มีใครเห็นแน่ๆ ความคิดสุดยอดเลยพวกเธอวิ่งไปไหนกันนะอยู่ไหนอยากจะหาพวกเธอให้เจอ มีใครอยู่หลังชั้นวางหรือเปล่า น่าสนใจ ไหนไหนโอ้ยแมงมุมอย่ารบกวนมันดีกว่า โอ้ หรือว่าอาจจะอยู่ในตะกร้า
No.
มีแต่ไหมพรม ลองดูลึกๆสิ โอ้ย่าติดมองไม่เห็นอะไรเลย ใครก็ได้ อย่าเหนื่อยนะที่วิ่งตามพวกเธอนะ
All right, all
หรือว่าสาวๆจะซ่อนอยู่ไหนในต้นไม้หรือเปล่า มองไม่เห็น เดี๋ยวนะใครอยู่ตรงนั้น ย่าได้ยินเสียงใครเดินตาม อาฮา นั่นมันพุ่มไม้นี่นาใครอยู่ในนั้นย่าจะรดน้ำเธอเดี๋ยวนี้ ค่ะเปียกหมดแล้วคุณย่าไม่นะหยุดหนูไม่ใช่ต้นไม้หนูเองหลานสาวของย่า ย่าเจอแล้ว นั่งรอที่โซฟา อย่าวิ่งหนีไปไหนจนกว่าย่าจะเจอบริตนี่ เธออยู่ไหน ไม่น่ามีที่ไหนซ่อนแล้วนะเดี๋ยวก่อนอย่าคิดเป็นหรือว่ามีใครขยับอยู่ด้านหลัง ไม่มีโอเคเธอจะไปซ่อนตัวที่ไหนล่ะแน่ใจนะว่าไม่มีใครอยู่ตรงนี้ ภาพวาดแขวนเอียงเอียงเดี๋ยวก่อนนะหลานสาวบริตนี่อยู่ตรงนี้ ย่าเจอเธอแล้วย่าเจอเธอทั้งสองคน นั่งลงตรงนี้ทำไมพวกเธอทำแบบนี้ล่ะย่าตามหาพวกเธอทั่วบ้านทำให้ย่าวิ่งไปวิ่งมาไม่ละอายเรื่องไง รีบลุกขึ้นเร็วๆแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน เอาล่ะ ไปทำงานซะเร็วเข้า ทำเร็วๆด้วย ย่าจะนั่งดูพวกเธอ
What?
อ๋อทำความสะอาดอยู่ค่ะ ฉันเกลียดการดูดฝุ่นที่สุดเลยอ่ะ โอ้ยเหนื่อยจังเลย เร็วเข้าทำงาน
Oh no!
ฟ้าจะสางแล้วเนี่ย อ๋อค่ะคุณย่า